มึง
ว่า
คือมึงกับกูอ่ะก็คุยกันมานานแล้วนะเว้ยมึงพอจะมีใจให้กูบ้างไหมวะ
ถ้าถามว่า มันมีไหมอะเหรอมันก็มีแหละแต่ว่า กูว่าเรา เป็นแบบเราเป็นพี่น้องกันดีกว่ากูว่านะ
มึงไม่ลองคิดดูอีกทีเหรอ
ไม่อะกูคิดดีแล้วแหละกูว่ากูไม่อยากเสียเพื่อนว่ะ
แต่กูมีความรู้สึกดีกับมึงนะเว้ยเวลากูเล่นกับมึงกูก็มีความสุขนะมึงไม่ลองคิดให้ดีกว่านี้เหรอ
กูจะบอกมึงว่ากูก็มีแหละตอนอยู่กับมึงอะกูมีความสุขแหละเวลาที่แบบกูได้เล่นกับมึงกูได้พูดคุยกับมึงอะกูโคตรมีความสุขเลยแต่ว่า กูยังไม่พร้อมมีใครจริงๆว่ะกูไม่อยากแบบ เสียมึงไปจริงๆอะ
อ๋อ โอเคเพื่อนพอเข้าใจได้ก็ พอเข้าใจได้เพื่อนก็อย่าไปคิดมากที่กูถามนะเว้ยเพื่อนก็ มันเป็นแค่คำถาม เฉยๆเพื่อนไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเพื่อน อย่าคิดมากนะก็เดี๋ยวกูว่าจะไปข้างนอกก่อนนะเพื่อน
อ๋อโอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนก็กินข้าวด้วยนะเว้ยเพื่อนทำอะไรก็ ระวังตัวนะเพื่อนเดี๋ยวก็ โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปข้างนอกก่อนดีกว่าเพื่อนคำถามกูก็ อย่าไปคิดมากนะเว้ยเพื่อน